กลับมาอีกแล้วครับมื้อนี้มาเบิ่งเงินรายวันพี่เกียรติได้ครับเด้อเป็นเงินรายได้
ครับ
หลักของสวนเพิ่นเลยนะครับเนี่ยการเลี้ยงเป็ดในพื้นที่หลังบ้านนะครับเด้อ
ครับโรงงาน
นี่ครับพบกับเจ้าของสวนครับพี่เกียรติสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับผม มาเบิง โรงงาน ผลิตเศษอาหารให้เป็นเงินนะครับเปลี่ยนเศษอาหารให้เป็นเงินนะครับเมื่อกี้นะครับเนาะ
โรงงานเปลี่ยนเศษอาหารให้เป็นเงินนะครับเด้อ
ครับ
โดยใช้เศษอาหาร
กินเศษอาหารที่มันเหลือไว้เนาะ
ครับ
เหลือไว้เขาเททิ่มเขาก็ไปขนให้มาให้เป็ดกินนะครับ นี่ครับเป็นรายได้เลยครับเนี่ย
ครับ เป็ดอยู่นี่ประมาณจักตัวครับพี่
ประมาณ200ตัวครับ ก่อนหน้าก็หลายอยู่ครับกับมาซื้อซุมือครับ
ครับ
เนี่ยเพราะแถวนี้ก็บ่มีน่าจะบ่มีที่ไหนเลี้ยงเป็ดละในกอล้อเนี่ยนะครับในกล่องเรือยุทธการเขาเนี่ย
ครับ
มีในบ้านผมเลยเลี้ยงนะครับ
ครับ
ก็เลยว่าเป็นรายได้นะครับถามว่าเป็นรายได้บ่มันก็เป็นรายได้ครับรายได้เกือบทุกมื้อแล้วครับ
ครับ
รายได้อีหลีฮะ
ขายได้ ขายตัวละจักบาทครับนี่โลจักบาทครับนี่
โลละ120ครับอย่างตัวเนี้ย5 โลครับ5 โลไปยังต่ำตัวเนี้ย
ครับ ตัวนี้ก็ประมาณสัก600นะพี่เนาะ
ครับ
มันตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่นะครับอันนี้ก็600 ครับสองตัวพันได้ครับสองตัวพัน
นี่ครับประมาณ 600นะครับเด้อ 2ตัวพันนะครับเด้อเฉลี่ย ถือว่าคัน ได้ขายในมือละ2ตัวกับพ่อนะพี่เนาะ
มือสองตัวโอ้รายได้พอแล้วสองตัวพันสองตัวพันเนี่ยนะ
ขายในมือละ2ตัวก็เหลือเฟือได้เลยครับเด้อ
ครับบ่ได้ไปเบิ่งหยังมันหลายครับเอาให้อาหารให้มือเดียวพอจบนะครับมือเสาผมเอามาผมมาเทให้เทเนี่ยครับเทในกระเสร็จก็ล่างลงคลองไปครับมันก็บ่ได้มีกินมีหยังครับนะ
ครับ ครับ ครับมันบ่มีกินนะพี่เนาะในนี่เนาะ
บ่มีกินครับ อยู่แห้งๆนะครับมีมองเด่นมองหยังครับง่ายๆ
แดดก็ส่องถึงตลอดนะพี่เนาะพื้นมันก็แห้งเนาะ
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นบ่มีกินไปนะครับเนาะ
ในนี่เขาปลูกต้นมงต้นไม้มันห่มแล้วครับกำลังมาปลูกตอนก่อนตรงนี้มันก็เป็นต้นปลากล้วยนะครับผมเฮ็ดเป็นไอ้สวนกล้วยห่อนะครับพอดีเอาเป็ดมาปลูกก็เลยเปลี่ยนปรับต้นกล้วยเป็น บักไอ้สีด้าห่อนะครับบักไอ้
เป็นบักฝรั่งนะพี่เนาะปลูกฝรั่งไปน้ำนะครับเนาะในนี่ปลูกฝรั่งปลูกกล้วย
บักฝรั่งครับ ครับ กำลังมาปลูกครับ
ปลูกไอ้
แก้วมังกร
แก้วมังกรไปน้ำนะครับเด้อ ดูทางในเลยครับเด้อ การเพาะเลี้ยงนี่ก็เพาะเองเลยเป็นว่าครับพี่
ครับเพาะเองครับ
เฮ็ดลูกเองเลยผลิตลูกเอง
เฮ็ดลูกเองเลยฝากเองเลยตามธรรมชาติเลยครับ
ตามธรรมชาตินะครับเนาะก็แทบจะไม่ได้ลงทุนหยังเนาะพี่เนาะ
ครับ
ลงทุนแค่ช่วงแรกๆต้องซื้อมาแมันบ่ซื้อได้ซื้อมาบ่พี่หรือเอามาแต่ไส
เป็ด ตอนแรกเป็ดผมบ่ได้ซื้อครับพอดีว่ามี รุ่นพี่เขาเลี้ยงอยู่แล้วนะครับพอดีว่าเราบ่มีเวลาเราออกรายการนะครับเราก็เลยมาฝากไว้นะ
ครับ ครับ
มาฝากไว้20ตัว นะครับ20ตัวก็ออกเลยครับนี่ออกลูกหลาน ลงทุนแรกก็เนี่ยครับ ลงทุน แรงงานเขาเดียวครับ
ครับอ๋อเฮ็ดกระเบื้อง
ล้อมนะครับกระเบื้องเขาก็ไปขอเขามาเนาะ
เฮ็ดกระเบื้องล้อมเลยนะครับเนาะ
กระเบื้องล้อมไว้ครับ
มันบินออกบ่ครับพี่เนี่ย
ต้องตัดปีกครับ
อ๋อต้องตัดปีกบ่
ต้องตัดปีกถึงเวลามากต้องตัดปีกอะครับนี่ก็จะสิบิน
อ๋อมันจังสิบ่บินบ่ครับคำว่าตัดเนี่ยมันบินบ่พี่
ครับ ครับบ่ตัดสิบินครับเบื้องตัวไหนมันพร้อมไข่แล้วมันสิบินละอย่างไหนพร้อมไข่ต้อง เริ่มไล่ตัดละนะ
ครับผม ถือว่าเป็น รายได้อีกทางหนึ่งนะครับเด้อ ในการเฮ็ดการเกษตรเด้อครับเด้อ หารายได้หลายๆ ทางเด้อครับเด้อ อย่าไปหวังรายได้ทางเดียวนะพี่เนาะ
ทางเดียวนะ เวลาว่างเนาะ เวลาว่างเขาก็มาเฮ็ดเนี่ย
แล้วเอาเวลาใดครับมาดูแลเป็ดนะครับ
ก็ตอนเช้าเขาก็มาเบิ่งหน่อยนึงครับ อย่างเฮาขับรถผ่านหม่องเฮ็ดงาน เอ้ย หม่องไปส่งลูกไปโรงเรียนเนาะ
ครับ
เฮาไปโรงเรียน เฮาไปโรงเรียนเสร็จ เฮาก็ขับรถก็แวะไอ้โรงฝึก โรงอาหารนะครับ
ครับ
โรงฝึกอาหารเขาก็เอาเศษอาหารมาเททิ้งให้ ตอนเช้า 7 โมงเทให้มื้อเดียวพอ
ครับ
นะครับ กินหมดมื้อครับ เทปุ๊บ มื้อแลงก็มาเบิ่งหน่อยนึงครับ มื้อแลงก็บ่ได้ให้อาหาร เพราะอาหารตอนเช้ายังเหลืออยู่นะ ง่ายๆ นะครับ
ศัตรูมันมีหยังบ่พี่ โรค
ศัตรู
โรคกับศัตรูมันหมู่นี่
เป็ดนี่ศัตรูเป็นพวกไอ้ ส่วนใหญ่ก็เป็นนะครับ ตัวเงินตัวทองนี่แหละครับศัตรู เป็นงูเหลือมอย่างนี้ครับ เขาก็ต้องมีเทคนิคนะครับ ผมไปเปิดวิทยุให้หมดมื้อเนาะ มันก็เหมือนกับมีคนอยู่นะครับ ถ้ามีคนอยู่มันก็สิลดภาวะพวกนี้ออกไปได้นะ พวกไอ้พวกตัวเงินตัวทอง พวกไอ้ที่มันชอบกินไข่มันนะ
ครับ
แต่งูเหลือมตอนกลางคืนก็เปิดวิทยุไว้ครับ
อ๋อ ต้องเปิดวิทยุไว้
เปิดวิทยุ เปิดไฟให้สว่าง ตอนกลางคืนเปิดไฟสว่างให้หน่อยนึง
อ๋อ กลางคืนต้องเปิดไฟให้สว่าง กลางเว็นก็ต้องเปิดวิทยุไว้ เพื่อป้องกัน
ครับ ป้องกัน
พวกตะกรวด พวกงูนะพี่เนาะมันก็คิดว่ามีคนอยู่
ตะกรวด ใช่
อ๋อ เป็นเทคนิคด้วยครับเด้อ ในการเลี้ยง
ป่วยพวกอย่างเนี้ย เป็ดป่วยยากครับ บ่เหมือนไก่เนาะ เป็ดนี่ทนทุกสภาพเนาะ
ครับ
บ่ป่วยบ่เป็นหยังครับ ตั้งแต่เลี้ยงมายังบ่เห็นมันป่วยมันจะเป็นหยังนะ
ครับพี่
พวกนี้ก็ง่ายๆ เลยนะครับ
แล้วการจัดการในการบริหารในเรื่องของกินนี่ พี่เฮ็ดจั่งใดครับเนี่ย
อันนี้ก็คลองน้ำไหลผ่านนะครับ เห็นบ่ครับ อันนี้มันจะใสตลอด เห็นบ่ น้ำจะใสตลอดครับ
แม่นครับ น้ำใสเด้อครับ
น้ำใสปิ๊งเลยครับ
ข้างทางพุ้นมีฮอดปลาเด้อครับเด้อ
ครับ อันนี้ก็สิไหลผ่าน ไหลผ่านก็ลงคลองใหญ่นะครับ ลงคลองใหญ่ครับ มันก็ไปนะ อาหารปลาอย่างนั้นนะครับ มันก็ ครับ บำบัดน้ำเสียไปเนาะ
มันก็เป็นไหลผ่านอยู่ตลอด น้ำมันก็เลยบ่เหม็นนะครับเนาะ
ครับ น้ำก็จะบ่เหม็นครับ ข้างนอกก็บ่เหม็น เพราะว่ามันสิไหลผ่านไปเรื่อยๆ นะครับ ลงคลองใหญ่ไปก็ โอ้ ปลายังก็กินมูลเป็ดไปหมดอะครับ
ครับ มันเป็นเศษอาหารให้ปลาไปนำเลยเนาะ มูลเป็ด ขี้ปุงขี้เป็ดเนาะ
ใช่
เอา วันนี้ขอบคุณพี่เกียรติได้หลายครับ ที่มาให้ความรู้ครับพี่ สวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณ สวัสดีครับ